ตงตงเปิดศึกมวยสมรักเบสลุ้นชนะได้กอดต่อหน้าพ่อตาฉลองฟอลโล่1 ล้าน ขึ้นชื่อว่าเป็นว่าที่ลูกเขยของแชมป์รางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันมวยโอลิมปิกปีค.ศ. 1996 ต้องสอนวิชากันซะแล้วครับเพื่อประลองทักษะการป้องกันตัวหรือการแสดงบทบู๊กันสักหน่อยสำหรับสมรักษ์ คำสิงห์ครับคุณพ่อของสาวเบส รักษ์วนีย์ ได้ทำ YouTube สอนการชกมวยช่วงโควิด -19 โดยจัดกิจกรรมบริเวณลานหน้าบ้านทำ challenge กันระหว่างหนุ่มตงตง กฤษกรหวานใจของสาวเบส เริ่มจากการสอนชกมวยขั้นพื้นฐานต่อด้วยการประลองฝีมือแข่งขันชกกับเบสซึ่งเบสชนะตงตงไปด้วยแต้ม 6-3 หลังจากนั้นประชันฝีมือกับพ่อตาอย่างสมรักโดยมีกฎว่าหากตงตงสามารถชกหน้าสมรักได้ตงตงและเบสจะได้กอดกันต่อหน้าว่าที่พ่อตาสมรักพร้อมกับฉลองยอด follow ครบ1 ล้านหากแต่ว่าระหว่างการชกมวยนั้นมีกฎสำหรับว่าที่คุณพ่อตาห้ามชกแต่ต้องหลบหมัดให้ได้เพียงเท่านั้น หนุ่มตงตงนั้นครับก็สู้สุดใจชกไปอยู่หลายหมัดก็ไม่โดนหน้าว่าที่คุณพ่อตาสักทีจนสุดท้ายนั้นก็พ่ายแพ้ให้กับพ่อตาจนสมรักนั้นครับหัวเราะออกมาก่อนจะปิดท้ายคลิปพร้อมกับกล่าวว่าเห็นไหมรอชาติหน้าถึงได้กอดต่อหน้าพ่องานนี้ตงตงครับโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นเปิดศึกกันหน่อยครับพ่อมือใหม่ vs นักมวยเหรียญทองโอลิมปิก แม้ว่าสุดท้ายแล้วครับจะไม่ได้กอดแต่ระหว่างคลิปนั้นหนุ่มตงตงและเบสครับก็หวานกันจนน้ำตาเรียกพี่ ซึ่งคุณพ่อถึงกับต้องเบรกเป็นระยะระยะว่าเบาๆหน่อยพ่ออยู่ตรงนี้จ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ